คู่หนึ่งนะคะเราจะวนรถลำดับรายการที่ 36 เข้ามาประมูลนะคะเนื่องจากว่ามีลูกค้าสนใจตามกฎกติกา ราคาจะปรับขึ้น 1 ไม้ 36 มีลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะวนเข้ามา 36 ผู้ประมูลรายอื่นสามารถเข้าร่วมทำการประมูลกับเราได้ตามปกติค่ะ มาเลยค่ะ 73 คันนี้กับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium รถ 15.16 ค่ะ เครื่องยนต์คันนี้ 2,400 cc Auto 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ตรวจสอบใกล้สายตามรายการแจ้ง ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นในราคา 309,000
เชิญค่ะ
390,000 บาท ราคานี้มาจากราคารับราคาไปค่ะ
รับเลยไหมคะ
มาจากราคารับไป GT Premium นะได้ Auto 4 ลูกค้าจาก Auto 4 ดูอีกทีชมอีกรอบได้
ค่ะ
รถ 15.16 ขออนุญาตยึดตามปีจดทะเบียนค่ะรับได้เปิดยืนยันราคาเลย
ออนไลน์เปิดไหมคะหน้าลานยกมือชู wristband ได้
ใช่แล้วค่ะ พิจารณาแล้วมาจากราคารับไปค่ะ
390,000
มีอะไรไหมคะ 390,000 บาท
เปิดเลยไหมคะ หน้าลานชมอยู่ตอนนี้หลายท่าน หากมั่นใจแล้วยกมือชู wristband ได้เลยนะคะ จะรับขายเลยคุณลูกค้า เปิดราคาเลยไหมคะ หน้าลาน พิจารณาก่อนได้ค่ะออนไลน์จอยบิดมาก่อนได้
รับได้เปิดราคาได้
หรือออนไลน์จะเปิดก่อนดีคันนี้ GT Premium นะ Auto 4 ออนไลน์ เปิดมาแล้ว
ออนไลน์เปิดราคามาแล้ว มีท่านไหนให้ราคาได้มากกว่าราคานี้เชิญเลยค่ะ 390,000 บาท ชมการวัดน้ำมันเครื่องอีกรอบได้ไหมครับ ได้ค่ะ ขอชมการวัดน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งนะคะออนไลน์เปิดราคามาแล้วท่านหนึ่งสามารถกดแข่งขันราคาได้สู้ต่อไปตามราคาได้กดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ มาจากราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ การวัดน้ำมันเครื่องค่ะค่ะ มากกว่าราคานี้เชิญค่ะ 390,000 บาทสู้ต่อไปตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ 390,000 บาท 390,000 บาท 390,000 บาท นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
390,000 บาทนับครั้งที่ 2 ค่ะ
นับสองค่ะ
2,000 เก็บราคาสู้ต่อตามราคาได้12,000 บาทกดราคาได้กดไว้ไม่เสียโอกาสได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ 392 เก็บราคาแล้วสู้ต่อไปต่อตามราคาได้ขยับราคาขึ้นมาเชิญเลยค่ะ ได้ออโต้ 4 wheel drive ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ 392 บาทราคาตอนนี้ 392,000 392,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
392,000 บาทนับ 2 ค่ะ
นับสอง
สู้ต่อไปต่อตามราคาได้ได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ กดไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ มีมากกว่าราคานี้เชิญค่ะ 392,000 บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข30790 ค่ะ มีมากกว่าสามารถแข่งขันสู้ราคาได้ 392,000 บาท 30790 392,000 บาทค่ะ นับ 3 ขายค่ะ
ตลาดขายเที่ยวไลน์ค่ะ 392,000 บาท ออนไลน์บ้านหมายเลข 30790 30790 ประมูลได้เป็นราคา 392,000 บาท ขอบคุณออนไลน์มาก ๆ เลยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่เราจะวนรถลำดับรายการที่